สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็วันนี้เรามาอยู่กับเกมร้านหม้อไฟแห่งความสุข อี พี ที่สี่นะครับ ก็หลังจาก อี พี ที่แล้วเนี่ย เราเล่นคากันไว้นะครับ เนื่องจากมันไปต่อไม่ได้นะ ตอนนี้ก็เลยผมเลยไปเล่นหลังไมค์มาเยอะมากนะครับ ก็ตอนนี้เราอยู่ที่แรงค์ทองแดงสองนะครับ ก็คือทำให้เราปลดล็อกภายในร้านเนี่ยได้เยอะมากเลยนะครับ นี่นะฮะ คือผมอัปเกรดร้านไปค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับ นี่ห้องครัวอะไรแล้วก็อัปเกรดมาเยอะนะครับ พ่อครัวอะไรก็พนักงานอะไรเพิ่มขึ้นนะฮะ แล้วก็ห้องส่วนตัวครับ นี่ ตอนนี้ก็คือปลดล็อกมาแล้วสามโซนนะครับ ก็คือสามห้องนะฮะ ก็คือตอนนี้ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ คือตอนนี้นะครับ เราสามารถ อ่า เมนูนะครับ อ่า พูดถึงเมนูก่อน เมนูก็คือตอนนี้นะครับ อ่า น้ำซุปของเราเนี่ยก็มีเยอะมากนะครับ ก็มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดน้ำซุปแล้วนะครับ ก็คือผมคิดค้นสูตรขึ้นมาเยอะมากนะฮะ แล้วก็อาหารนะครับ อาหารก็ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะครับ นี่ ก็คือตอนนี้เยอะ เยอะแล้วนะครับ ก็คือวันนี้ผมก็จะมาคิดค้นเพิ่มนะครับ ก็คือของเนี้ยผมมีอยู่ สามสิบเอ็ด เลยนะ ก็คือคิดค้นได้ สามสิบเอ็ด ครั้งนะครับ ซึ่งถามว่าทำไมมันเยอะนะครับ ก็คือตรงนี้เลยครับ เห็นตู้ฝั่งนี้ไหมครับ ก็คือนี่นะฮะ เราสามารถใช้เพชรเนี่ยนะครับ ถ้าเรามีเพชรสิบเนี่ย สามารถเล่นได้นะครับ แล้วเราสามารถแลก แลกมาได้นะ ก็คือเป็นเกมที่ผมเล่นก็จะเป็นเกมคีบตุ๊กตานะครับ ก็อ่ะ เดี๋ยวลองเล่นให้ดูสักตาก็ได้ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาตั๋วไปแลกนะ ก็พยายามคีบตุ๊กตาให้ได้เยอะๆนะครับ ก็คือถ้า ถ้าใครใช้ ใช้ ใช้เมาส์เนี่ยจะ จะเล่นง่ายอยู่นะฮะ นี่ครับ ก็จะมีเวลาตามหนึ่งนาทีนะครับ วันนี้คีบไม่โดนหรือเปล่า <laughs> ก็คือ โอ้โห คีบพลาดนะครับ ถ้าทางตันนี้คงไม่ได้ <laughs> ก็ถือว่าเล่นเล่นให้ดูแล้วกันนะฮะ ไม่รู้จะเก็บหมดหรือเปล่านะครับ เนี่ย ถ้าเป็นเพนกวินนี่จะได้เยอะมากนะครับ คือแนะนำว่าให้เอาพยายามเอาเพนกวินให้ได้ก่อนนะ ถ้าได้เพนกวินปุ๊บก็จะที่เหลือก็คือง่ายแล้วครับ พวกตุ๊กตาสองตัวนี้นะ ไม่น่าจะได้นะครับ น่าจะทันอยู่นะ โอ้ คลิปพลาดอีกแล้ว เล่นไม่ค่อยเก่งนะครับ เกมอะไรแบบนี้ แต่คือช่วงนี้ติดมากนะครับ ก็เล่นทั้งวันทั้งคืนเลยที่หายไปสองวันนี้คือเล่นทั้งวันเลยนะครับ โอเคครับ คีบหมดนะฮะกดเร็วไปครับ <laughs> ขออีกสักอันละกัน ก่อนหมดเวลานะครับ โอเค หมดเวลาครับ โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ แล้วคือเราสามารถเอาตั๋วเนี้ยไปแลกได้นะฮะ ก็คืออย่างนี้ใช่ไหมนี่ครับ เราสามารถแลกหนังสือก็ได้ หรือจะแลกเป็นอันนี้ก็ได้ ซึ่งผมแลกอันนี้แล้วกันนะครับ นี่ครับ ก็แลกไปเลย ก็จนกว่าแต้มจะหมดนะครับ แลกทีก็ยี่สิบนะ ก็ถูกอยู่นะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะฮะ โอเค ทีนี้เนี่ย เห็นไหมครับ เราก็จะได้มาละ สามสิบเก้า นะครับ ซึ่งเราก็สามารถคิดค้นได้เลยนะ ซึ่งวันนี้ก็จะมา ผมก็จะมาเปิดรัวๆนะครับ ก็น่าจะได้อาหารแบบ ได้เมนูเพิ่มขึ้นเยอะเลยนะ โอเค ไปครับ คิดค้นที่สิบครั้งนะครับ ปลาหมึกแร่นี่รู้สึกจะมีอยู่แล้วนะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดู เดี๋ยวเปิดไปรัวๆแล้วกันนะครับ แล้วมาดูกันว่าเราจะได้อะไรเพิ่มขึ้นมานะครับ เนี่ย ซึ่งบางอันเนี่ยผมก็ซ้ำนะ ได้ซ้ำนะครับ โอเค ไปครับ เปิดไปอีกสิบ ได้ซอสมาครับ โอเค รู้สึกอันนี้จะเป็นของใหม่หมดเลยนะโอเคครับ หน่อไม้ภูเขา ของซ้ำก็เยอะนะครับ ของใหม่ก็เนี่ยมีมาเยอะเหมือนกันนะโอเค เปิดได้อีกแปดทีนะครับ เราก็จะเปิดทีละครั้งนะ อ่า รัวๆครับโอเคครับ เปิดได้อีกสามนะ โอเค สอง โอเคครับ ก็ตอนนี้ก็หมดเรียบร้อยนะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปในร้านนะครับ ไปรับเงินกันก่อนแล้วกัน นี่นะครับ หนึ่งแสน ก็รับสองเท่าไปเลยครับ ก็เป็น สี่แสนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปอัพเมนูกันนะฮะ มาดูกันแล้วกันนะครับ เมนูที่เราได้มาใหม่ก็เริ่มจากเมนูเนื้อเลยแล้วกันเมนูเนื้อที่ได้มาใหม่ก็จะมีคอเป็ดครับ โอเค นี่นะครับ ตอนนี้ก็คืออัพห้าดาวได้แล้วนะ แต่ผมก็จะทยอยอัพนะครับ แล้วก็มีปลายปีกไก่ โอ้โห ใช้เงินเยอะมากนะ <laughs> มีกึ่นเป็ดนะครับ โอเค กึ่นเป็ด ผ้าคีริ้วแพะครับ ตับหมูสด โอเคครับ มีไหมโอเค เมนูเนื้อก็หมดประมาณนี้นะครับ ต่อไปเมนูผักนะครับ ที่ได้มาใหม่ก็จะมีเห็ดปลวกนะ เห็ดปลวกครับ โอเค ยอดถั่วลันเตา โอเคครับ ยอดถั่วลันเตานะ อะไรอะปวยเล้งเหรอครับ โอเค ปวยเล้งนะฮะ หน่อไม้สดครับ แล้วก็หน่อไม้ภูเขานะ โห เมนูผักนี้ได้เยอะมากครับ ลิลลี่หวาน โอเค ลิลลี่หวาน แล้วก็สลัดต้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ เมนูผัก โอเค ต่อไปอาหารสดครับ ที่ได้มาใหม่จะมีปลาไหลนานะ แล้วก็ติดไอ้นี้นะครับ เอกลักษณ์นะ โอเค ก็เวลาอัปเกรดก็จะแพงหน่อยครับ ปลาจาระเม็ดขาว โอเคฮะ โอเค เมนูอาหารสดก็ประมาณนี้ครับ ต่อไปขนมนะ มีไหม ขนมมีอะ ข้าวผัดอย่างโจ เป็นขนมอะ <laughs> ข้าวผัดอย่างโจนะครับ โอเค มีอย่างเดียวนะ ข้าวผัดอย่างโจนะครับ เครื่องดื่มก็จะมีชานมฮ่องกงนะครับ โอเค ชานมฮ่องกง เมื่อกี้ผมเปิดอัพอะไรไป ลืมดูครับ <laughs> โอเค ไม่เป็นไรแล้วกัน นี่ครับ มะพร้าวไหล ไหหลำ อ๋อ เมื่อกี้ใช้ปลานี่อัพไปด้วยใช่ไหม มันก็เลยเป็นสีทองนะฮะ แล้วก็อะไรอีก ชาบักวีดใช่ไหม โอเคนะครับ อัพไป ชาบักวีด นมเปรี้ยวนะครับ ได้นมเปรี้ยวมาด้วย อุ้ย เงินไม่พอแล้วหมดนะครับ <laughs> อันนี้คือ โอเค มันก็อัพแค่สี่ไปก่อนแล้วกันนะฮะ แล้วก็ของหวานผลไม้นะครับ มันจะเป็น นี่หรือเปล่า อ่ะ โอเค แล้วก็มีน้ำมะพร้าวนะครับ น้ำมะพร้าว โอเค น้ำมะพร้าว โอเค โดยรวมก็หมดประมาณนี้นะครับ อ่า แล้วก็มีน้ำจิ้มได้มาใหม่เนาะ ได้ ได้มาเยอะอยู่นะครับ น้ำจิ้มก็นี่เลย หมูหยอง หมูหยองนี่เป็นน้ำจิ้มใช่ไหม <laughs> โอเค อัพไปสี่ดาวก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวค่อยมา เดี๋ยวผมจะไปเล่นหลังใหม่แล้วค่อยอัพที่หลังนะ โดจิ อืม โดจิ สาระแหน่ สาระแหน่ ยูนาน เออ <laughs> โอเคครับ เงินเราหมดแล้วอะ แล้วก็ซอสกุ้ยช่าย ซาเตซอสนะครับ ก็ซอสซีฟู้ดที่ได้มาใหม่นะ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราค่อยอัพกันเพิ่มก็ได้ฮะ แล้วก็แมวนะครับ แมว อันนี้ก็คือรับ รับได้นะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราคิดค้นเพิ่มแล้วกันนะครับ ได้อีกรอบหนึ่งเนาะ โอเคพริกป่นนี้ไม่แน่ใจว่าซ้ำหรือเปล่านะครับขอดูก่อน พริกป่นพริกป่น โอเคพริกป่นน่าจะไม่ซ้ำนะ ก็ได้มาเพิ่มก็เยอะนะครับเยอะมากเลย เนี่ยประมาณก็โดยรวมก็ประมาณนี้ครับร้านก็คือว่า เราก็อัพกันได้เรื่อยๆนะนี่ครับ ก็คือเล่นเล่นเพลินมากเลยตอนนี้นะครับ ให้ดูอีกทีแล้วกันนะครับเราก็ได้นี่มาใหม่เนาะ สามห้องนะครับซึ่งผมก็อัพไปค่อนข้างที่จะ เยอะแล้วแหละแต่ว่าเงินเราต้องหาอีกเยอะเลยครับ นี่นะครับห้องที่สอง แล้วก็ห้องที่สามนะครับ ประมาณนี้ครับ ก็คือตอนนี้เราที่เราต้องการที่จะเปิดก็จะเป็นนี่นะครับ เราต้องอยู่แรง เงินหนึ่งเนาะถึงจะเปิด อ่าโถงการแสดงได้นะครับแล้วก็ห้องบุฟเฟ่นะฮะ ต้องอยู่ทองหนึ่งซึ่งน่าจะอีกนานนะครับเราต้องเล่นกันอีกไกลเลย อ่าโดยรวมก็ประมาณนี้ครับ <laughs> ก็ นี่แหละไม่ค่อยมีอะไรนะครับเออแล้วก็เดี๋ยวให้ดูพนักงานนะครับว่า ผมอัปเกรดพนักงานมาก็ มีที่ผมอัปเกรดช่วงนี้ก็จะเป็นพ่อครัวนะครับ ซึ่งซึ่งได้มาสเตอร์เจียงมานะฮะแล้วก็อัปเกรดกันไปคนละหนึ่งดาวก่อนนะครับ ซึ่งเนื่องจากเขาทำอาหารแบบค่อนข้างที่จะช้ามาก <laughs> ดูดิ delay เป็นแบบ ยี่สิบวิสามสิบวิเลยนะครับก็ ช้ามากเลยกว่าจะเสิร์ฟได้นะครับเงินเราก็จะได้น้อยช้าครับ เนี่ยแต่ก็ประมาณนี้นะฮะเออแล้วก็ นี่ครับคิดค้นได้นะเบสน้ำซุปนะครับ ก็ตอนนี้ก็คือเล่นค่อนข้าง ช่ำแล้วครับเริ่มชำนาญนะ ก็เราอัพไปทีละอย่างก่อนแล้วกันนะครับโอเค เริ่มจากเปรี้ยวนะ โอเคครับ อ้าวหมดแล้วเหรอ อ่ะประมาณนี้ไว้ก่อนแล้วกันเนาะ ก็ยังไม่มีอะไรมากนะครับก็คลิปนี้ก็ถือว่ามาเปิด มาสุ่มอาหารใหม่นะครับแล้วก็ มาบอกวิธีการเล่น วิธีการหาอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะเนี่ยครับ หาพวกนี้นะฮะ ละกันนะครับก็ซึ่งหลายๆคนที่ถ้าเล่นเล่นทุกวันก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วครับว่า มันต้องเล่นประมาณนี้ <laughs> นะครับก็เนี่ยเล่นง่ายนะครับเป็นเกมที่เล่นง่ายแหละใช้เวลาไม่มากครับ โอเคคลิปนี้ก็ถือว่าไม่มีอะไรนะครับก็โดยรวมก็ประมาณนี้แล้วกันไว้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับก็ ร้านน่าจะใหญ่ขึ้นไปอีกนะครับก็ยังไงก็ฝากติดตามรับชมกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรละสวัสดีครับ